มานะครับ YM 357A ล้อโตกับล้อธรรมดา ต่างกันตรงไหนมั่งนะครับอ่ะวันนี้เอามาเปรียบเทียบสเปคให้ดูนะครับอ่ะสองคันนี้นะครับ คันซ้ายมือลูกค้าสามารถดาวน์อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ YM 357A ล้อโตนะ คันขวามือลูกค้าสามารถรับโปรฟรีดาวน์ได้นะครับ เอ๊ะมันแตกต่างกันยังไงเนาะทำไมมีทั้งฟรีดาวน์ไม่ได้ฟรีดาวน์จริงๆ มันเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับคันไหนที่ลดได้เยอะกว่า เราก็จัดโปรฟรีดาวน์ให้ลูกค้านะครับ แต่ถ้าลูกค้าชอบสเปคล้อโตอ่ะดาวน์40,000ไม่มีปัญหาครับ ดาวน์เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ขอให้ชอบสเปคเขานะครับอ่ะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าวันนี้เขาต่างกันตรงไหนนะครับอ่ะดูจากรูปร่างหน้าตาอ่ะโอเค เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ต่างกัน 1 ขนาดล้อหลังนะครับ ล้อหลังคันซ้ายมือคันล้อโตเขาก็จะล้อโตๆนะครับ ตามสเปคเขาเลยนะครับอ่ะล้อโตนะครับมีขนาดล้อหลังขนาดขอบ 28 นะครับในขณะที่ล้อธรรมดานะครับล้อหลังเขาจะขนาดขอบ 26 นะครับ 13.6 26 นะนี่ก็มีขนาดยางที่อ้วนกว่าแล้วก็สูงกว่านะครับบางท่านก็เอาไปใส่ยางผอมนะครับ ไปลงดินหล่มก็จะดีกว่านะครับบางท่านก็ใช้อย่างเงี้ยครับสู้ดินแข็งดีนะครับสู้ดินแข็งดีแล้วก็บางท่านก็บอกว่าไปยกเครื่องปลูกอ้อยแล้วปลูกอ้อยมันไปดีกว่ารุ่นล้อธรรมดานะครับ แต่ถ้าเทียบรวมๆแรงม้าและแรงบิดเสี่ยอ้วนว่ามันเท่ากันนะครับแล้วก็ส่วนที่แตกต่างส่วนที่2นะครับที่เสี่ยอ้วนสังเกตเห็นนะครับฝาไฮดรอลิกนะครับฝาไฮดรอลิกของคันล้อโตนะครับเขาจะมีฝาไฮดรอลิกที่มีบันไดแขนยกใหญ่กว่า แล้วก็ตาไก่ของรุ่นล้อโตนะครับก็จะมี 2 ขนาดนะครับ มีตาไก่เบอร์ 1 เบอร์2นะครับมี 2 รูนะครับให้เลือกใส่อุปกรณ์ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กได้นะครับไม่ต้องหาบูทมาลองนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่ามีตาไก่ที่รองรับอุปกรณ์ที่มีตาไก่เบอร์ 1 และเบอร์2นะครับ มีทั้งรูเล็กและรูใหญ่นะครับอ่ะแล้วก็อย่างอื่นอ่ะรวมๆก็เหมือนกันนะครับส่วนสภาพนะครับมีให้เลือก <laughs> ถ้าเป็นล้อธรรมดาเสี่ยอ้วนมีให้เลือกประมาณ 10 คันนะครับ มีรับโปรฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับดาวน์20,000 30,000อ่ะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ สภาพก็คละกันนะครับ แต่รถทุกคันหรือรถส่วนมากก็สภาพค่อนข้างดีนะครับ ส่วน YM 357A ล้อโตนะครับเสี่ยอ้วนมีแค่ 1 คันนะ มีแค่ 1 คันครับ ใครสนใจใครอยากได้นะครับ ใครสนใจใครอยากได้เบอร์โทรนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ สภาพดีทุกคันนะครับใช้โปรได้นะครับ ผ่อนกันได้สูงสุดถึง 7 ปีเลยนะครับ คุณลูกค้าผ่อนกันได้สูงสุดถึง 7 ปีเลยนะครับสนใจก็เข้ามาดูกันนะครับ ดาวน์ที่ 0 บาท ดาวน์ที่ 10,000 บาทหรือไม่เป็นโซลิดก็ได้นะครับ โซลิด75 แรง ดาวน์30,000 40,000 โซลิด50 แรง ดาวน์ <laughs> 10,000 บาท โอ้ยฝนมากำลังรีวิวฝนมาอีกแล้ว อ่ะก็ FC อยากได้ FC สนใจคันไหนนะครับฝนมาแล้วนะครับรีวิวได้นิดเดียวนะครับต้องลืมเอาร่มมาด้วยครับต้องเลิกรีวิวก่อนนะครับสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนด่วนๆได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับอ่ะหนีฝนก่อนนะครับ สวัสดีครับ